สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเก๋อยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะมาชมในส่วนของรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ วันนี้มากับเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.2 Limited Edition นะคะ เป็นรถปี 2018 ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ได้ส่วนลดไปอีก 10,000 บาทเลยนะ จากราคา 339,000 บาท เราขายแค่ 329,000 บาทเท่านั้น ท่านใดที่กำลังมองหาอีโคคาร์ประหยัดประหยัดนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เพราะเรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้น รายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะโอ้โหคันนี้บอกได้เลยว่าได้ความคุ้มๆมาเลยนะ หล่อๆแบบนี้เลยได้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆเดิมๆไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆนะคะ กระจังหน้าก็ยังสวยๆไม่มีร่องรอยการชนใด ๆ มาเลย นี่เลยค่ะคันนี้พิเศษมากๆเขาออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมาเลยนะคะ ด้านล่างนะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะกันชนไม่มีการชนใด ๆ มาเลยนะคะ รถคันนี้สภาพสวยมากๆเลย เป็นรถมือสองนะคะ แต่สภาพเหมือนรถมือหนึ่งเลย ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเก๋ได้เลยนะ นี่ดูที่ฝากระโปรงเลยนะคะ ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มเลยนะคะ สันเหลี่ยมต่างๆ ยังคมๆอยู่เลยนะคะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงมากๆ สภาพของตัวรถใหม่มากๆค่ะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ แค่ 26,000 เองนะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อได้ล้อเดิมจากโรงงาน Mitsubishi เลยนะคะ ตกแต่งออกมาแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย ได้ล้อเดิมจากโรงงานขอบ 15 ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ทุกอย่างสวยๆ มากเลยกับรถคันนี้นะคะอีโคคาร์ที่ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตสวยๆ แบบนี้ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไปชมกันต่อในส่วนของกระจกรถนะคะ กระจกคันนี้นะคะ เป็นกระจกเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ คันนี้ได้กันสาดมาด้วยนะคะ ตกแต่งมาแบบนี้มีลาดสวยๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบจับจองกันด่วนเลยนะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านนะคะมาชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยมา นี่เลย แผงประตูด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วก็ตัวมือจับเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าด้านล่างนะ มีชุดวางแก้วมีชุดลำโพงให้เลยนะคะซองหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนเลย ตรงนี้นะคะเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ส่วนตัวเบาะนะคะมาชมกันเลยนะ เบาะสวยๆมากเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสี two-tone นะคะ นี่เลยเขาจะสลับเป็นสีแดงสวยๆสปอร์ตสปอร์ตมากเลยนะคะอันนี้นี่เลย ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกเบาะยังใหม่ ๆ เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถทักหาเก๋ได้เลย ขนาดกระทัดรัดสามารถใช้ในเมืองได้แบบคล่องแคล่วเลยนะคะ นี่ซอกเสาบีนะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน ได้รถคันนี้คุ้มๆแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นแผงประตูข้างเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ตัวมือจับเป็นสีโครเมียม ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ได้ชุดลำโพงมาพร้อมนะคะ ด้านซอกนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลย ด้านในได้เป็นเบาะผ้านะคะสามหมอนสวยๆสี two-tone สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ เขาจะตกแต่งมาแบบสปอร์ตสปอร์ตเลย แล้วก็ได้แผ่นรองพื้นมาด้วยนะ รถคันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆ เลขไมล์แค่ 26,000 เท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดของตัวรถเพิ่มเติมนะ สามารถทักหาเก๋ได้เลยนะคะ เก๋ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะได้ไฟเป็นแบบ two-tone นะคะ ได้หลอด LED สวยๆ แบบนี้เลย ทุกอย่างยังใหม่ ๆ เลยนะคะ รถใช้งานมาน้อยๆแบบนี้เลยโลโก้Mirage Mitsubishiยังอยู่ครบๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าเขาสวยมากเลย เพราะว่ารถใช้งานน้อย แล้วก็แต่งอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่ารถหล่อมากๆค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอีโคคาร์ประหยัดประหยัดคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย มาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่า เปิดตรงนี้เลยนะ นี่เลย โอ้ คันนี้นะคะสามารถพับเบาะได้นะคะ custom ได้สามารถวางของด้านในนี้ได้เยอะแยะเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามเก็บมาได้เลยนะ กับรถคันนี้ราคาแค่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษพิเศษกับคุณภาพของตัวรถแบบนี้นะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานด้วย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ นี่เลย โครงสร้างเดิมน็อตเดิมๆทุกตัวเลยนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ตัวซีลซิลิโคนด้านบนฝากระโปรงนี่นะเขาก็ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรมาเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมเลย ท่านใดที่สนใจสามารถทักมาหาเก๋ได้เลยนะ รถคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ลูกค้าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถมาชมรถได้ที่โชว์รูมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรือถ้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถทักสอบถามเก๋มาได้เลย หรือโทรเบอร์ 0834300683 นะคะ เดี๋ยวเกดจะให้ข้อมูลเส้นทางไปนะคะ บอกได้เลยว่ามาชมรถตัวจริงยิ่งสวยกว่าในคลิปอีกเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะสำหรับด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนี้นะ ก็ได้แผงประตูข้างเป็นสีเป็นพลาสติก ขึ้นรูปสีดำเช่นกัน แล้วก็มือจับเป็นสีโครเมียม ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้ามีชุดลำโพงมาให้พร้อมค่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างๆแบบนี้เลย เป็นอีโคคาร์ที่สามารถพับเบาะแล้วก็วางของได้ด้วยนะคะ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆ ถือว่า และขนาดของเขาคือใช้ในเมืองได้สะดวกสบายมากๆค่ะ เอาละค่ะไปชมกันต่อในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะมา ส่วนด้านหน้านะคะ มาดูที่แผงประตูข้างกันก่อน แผงประตูข้างเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียม แล้วก็ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะคะ มีที่วางแก้วให้ แล้วก็ชุดลำโพงมีไว้ให้พร้อมเลยนะคะซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลย ทุกอย่างยังสวยๆเดิมๆท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปสวยคุ้มเดิมแน่นอนค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ ด้านในของตัวเบาะคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะเขาก็จะเดินด้ายสีแดงด้วยนะคะ เป็นสีทูโทนสวยๆแบบนี้เลย ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบโทรมาหาเก๋ด่วนเลยนะอีโคคาร์ประหยัดประหยัดแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับด้านในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเอาละค่ะไปชมด้านในกันต่อเลยนะคะ ชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ รถคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการด้านข้างนี้ได้ ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ สวยๆเลยนะคะ ยังไม่มีร่องรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ สภาพของตัวพวงมาลัยก็ยังใหม่ ๆ เลยนะคะ ได้แอร์แบ็กคู่มาด้วยนะ มาดูเลขไมล์กันต่อเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ นี่เลยเลขไมล์ของจริงเลยนะคะ เลขไมล์แค่ 26,959 เองนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลย คอนโซลด้านบนนี้นะคะ นี่เลยสวยๆ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะข้างล่างสามารถวางเอกสารได้ แล้วก็ตัวนี้นะ วิทยุได้เป็นเครื่องเล่นแบบ CD มาพร้อมจอนะคะ จอทัชสกรีนนะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้รถคันนี้ไปได้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงจริงค่ะ ออปชั่นต่างๆเขาก็ยังใหม่มากเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ก็เป็นแบบ manual ปรับได้ 4 ระดับ แอร์เย็นๆเลยนะคะ ฟังเพลงเพราะๆแบบนี้ รถคันนี้คุ้มแน่นอน ยิ่งใช้ในเมืองนะคะ สะดวกมากเลย มาดูด้านล่างสามารถวางของได้นะคะ วางแก้วน้ำได้ วางโทรศัพท์ได้ ได้เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลย แล้วด้านนี้นะคะเป็นมือเบรกนะคะ เป็นแบบมือยก ส่วนคอนโซลกลางตรงนี้นะ นี่ได้วางแก้วอีกหนึ่งจุดนะคะ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มๆเลย ตัวม่านบังแดดใช้งานได้ปกติ ฝั่งนี้แทบจะยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ยังไม่แกะพลาสติกเลย ถือว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรีบโทรหาเกดด่วนเลยนะที่เบอร์ 0834300683 ค่ะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์ของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องยนต์แบบเบนซินนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะ ห้องเครื่องยนต์นี่เลยสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยหยดน้ำมันใด ๆ เลยนะคะ รถใช้งานมาน้อยมากๆน็อตทุกตัวแทบจะไม่ได้ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานแน่นอนเม็ดอาร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบทุกตัวเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถคันนี้อีโคคาร์ประหยัดประหยัดคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะ ดูตัวน็อตทุกตัวนะคะ ยังสวยๆไม่เคยโดนขันโดนไขใดๆเลยนะคะ ซีลซิลิโคนฝากระโปรงด้านหน้านี้ก็ยังเป็นซีลซิลิโคนเดิมเลยนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบๆเลย ท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกับตัวรถนี้กับเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์ของเก๋ 0834300683 นะคะ เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อยากได้รถสวยรถดีรถประหยัดคุณภาพเกรด A มาซื้อรถที่เพชรยนต์เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะจากกับเจ้ารถคันนี้นะ ราคาพิเศษมากๆ คุณได้ส่วนลดไปตั้ง 10,000 บาทเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ที่เก๋เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ เพราะเรามีไฟแนนซ์หลากหลายบริษัทมากเลยนะคะ สามารถรองรับทุกอาชีพของลูกค้าได้ แล้วลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นตอนนี้ 2.79 เท่านั้นนะคะ สอบถามเกณฑ์มาได้เลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Mitsubishi Mirage เป็นรุ่น 1.2 Limited Edition นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ราคาพิเศษมาก ๆ จาก 339,000 บาท เราขายตอนนี้ 329,000 บาทเลย ได้ส่วนลดไปตั้ง 10,000 บาทเลยนะคะ รีบสอบถามเก๋มาเลยนะ กับรถคันนี้สวย ๆ เท่ ๆ ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้ในเมืองมาก ๆ เลยนะคะ และสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกจะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ